โอ้ ลงแบบโหดโหดตูดมาเลยเดี๋ยวพี่ โอ้ มันลื่นมาเลยบ่ลูกพี่ โอ้ย ระวังมันดีดข้างหลังเลยลูกพี่ ไม่เราไป เอามามายิงพี่ ระวังเทรลเลอร์ดีดจะได้ลูกพี่ ลูกพี่แกเซียนนี่เนาะไม่ต้องบอกค่อยจะว่าด้วยเนาะ เออ คือแท่งแท้เลยหมูเขาว่า สุกไปเลยลูกพี่ อ่าไหลไปเลยแล้วว่าลงไปเลยแล้วว่า เดี๋ยวพาไปดูบ่อกัน เป็นว่าบ่อมันลื่นนะว่า เรียบร้อยนะลงไปที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวพาเบิ้งในบ่อกันพี่น้อง ไม่ได้ยัง เห็นมีแต่บ่อใหญ่ๆเด้อันนี้ก็เป็นบ่อเดิมบ่ เอาไปไหน เออ เข้าเกียร์ไม่ถูกบอกใช่ป่ะ โซก็ได้คือเขาขับรถกี่ไรเด้เข้าเกียร์บ่ถือหมดแล้วว่า ไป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 ดูบ่อกันเอาลงเอาเอาถอยมาทำไม ว่าแล้วว่า ยังน้ำมันเส้นไมโครดิ
ไม่ไม่ใช่สิบร้อยเอานั่นครับ
คิดว่าน้ำมันเบิดเทเลอร์น้ำมันเบิดดิได้ใช้ขั้นนี้ เอาน้ำมามาน้ำมันค่อยมาแกว่า เออลงทางเลยพี่น้องไปได้ป่ะนี่ลื่นด้วยแบบนี้ บ่ได้ยินดอกไปเลยอาลาดแล้ว ลื่นนะพี่น้องดินแบบนี้ลื่นลื่นลื่นเลย เออ มันเป็นหลุมดักมันเลย
เพราะว่าเวลารถมันเสียเสียไปเสียมาก ได้
ดอกยากแต่ข้างในนี่มันบ่
เพราะว่าลองแล้วมันไปน้ำลอง
มือแต่ แต่ว่าขันมาหอดนี่มีปัญหาบ่ ออกมาจากปากบ่อกันแน่นี่ติ
ครับ
ก็มื่นแล้วแนวนี้เนาะ
ไม่ ไปหลอดไปหลอดไปหลอดเรือไปเลย
รอหน้าก็รอหลังบ่ไปนำกันแน่นี่ <laughs> ว่านำห้อยก็เด้อเป็นแนวนี้ แต่ดินซึ่งนี่เขาดินมาปูหน้ามันก็เป็นเลยลอกออกมันบ่ ว่า คันฝนตกมาก็เป็นจังซี่แหละบ่ มันหนักกว่านี้ คอยดูภาพกีฬามันๆเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แถวนี้แหละมึง
บ้าเลย เอาเอาเอา
อืม นี่ทีมงานอยู่บน เพิ่งสลอสเลียกันอยู่นี่
ข้ามาหนาวอ่ะ
อืม มันแน่นอยู่นะพี่น้องแต่มันลื่นนะมันโดนฝนมันมีบ่อน้ำเทิงๆนี่นี่บ่อน้ำเทิงๆมันซึมลงมา คูดคูดคูด อืม ไล่น้ำด้วย ไล่น้ำหรือดักไล่น้ำหรือดักรถหกล้อ <laughs> อ๋อ ให้มันจมมันไม่จมนะมันลื่นนะเป็นแบบนี้ เอาไปเลยพี่เออ
เอาแล้วนะ บวกน้ำต้นน้ำมันนะบวกยังไง อยู่โรงพยาบาลมันเนี่ย เป็นร่างเพื่อรถทับบิยาเนี่ย
อืม ฟังฟังเพิ่นวางแผนเลย
ไม่รัก
<laughs> มันสิไปตามแผนบ่ละวางแผนเว้ย
มันกันที่ออกนอกแผนหลายเติมอยู่แล้วครับ อยู่แล้วเชื่อเสมอ
<laughs> ไปตามแผนบ่
แลนไหนที่เดียวก่อน
ป้าไว้ผมเนี่ย
เอาเขียวหางแหบไปก่อนเลยมั้ยเนี่ย เขียวหางแหบชั่ววะ
รถไม่รักอ่ะ โอ้ป้ามันนานอยู่
สืบปวดไปเลยจะขั้นเหรอ
วันนี้ฟาดได้บ่ไม่เจ็บ หลักดินใจเราอย่างหวานนะวัน
ขี้ต้มมันเน็ก ผมยังใส่ขี้ต้ม เราเรา
เดี๋ยวกล้องเลย
เดี๋ยวผมหลอดทางว่า
ตำรวจน้ำหมา
โอ้ยขาดเครื่องวะ
ฮะทดลองขั้นแรก ตัวรวยตัวลงปลาไว้เด้อหรือปลามันเด้อ
ดังแก่เลยเหรอ
อือ เอา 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 ขาเขายังซ้ำนี่เด้อพี่น้องเอ้ยขาออกเขาเบิ่งเอาโลด คันนี้ก็จะเข้าไปติ มันแม่นอยู่หรือสิออกมาได้บ่ล่ะเข้าไปนี่ เฮ้ย
อยู่แค่นี้
ฮะ
อยู่แค่นี้
เอา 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 เอา
ว่าไงอ่ะ โอ้เลยเลยอ่ะ
มาพ่วงดิ
เอา
เดี๋ยวทั้งในอีก
เนี่ย จากปันอยู่นี่
ทั้งในนี่สุดยอดมองไม่แหดว่ามึงเศร้าเนี่ย เอาขั้นหน่อยมาต่ำเนาะโอ้ยซ้ำหยอกมันเว้ย
มาขั้นต่อไป ข้างในคือกันบ่ข้างใน
โอ้ยครับตัวนี้ครับ
ข้างในคักกว่านี้ยังมีคักกว่านี้อยู่เดี๋ยวนี้ โอ้
แต่มันมีร่องถนนนี่
ห้องห้องอีลาห้อง ห้องห้องอีลาห้อง อือ อือห้องห้องอีลาห้อง อือ
มันห้องเขาอ่ะ
อืม
เออไม่
เปิดห้องไม่ดี
เรียกว่าเสียผู้จูงทางบ่ดี
ไปไอ้ไหม
ไปคิวต่อไปให้ล่ะ
ไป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 
เอา เอา
เบิ่งข้างในบ่เดี๋ยว
เอา ขนาดรถเบาเด้อพี่น้องเด้อ รถหนักเปียไรก็นี่ ถอยถอยถอยเข้าถอย เขาจะเดินหน้าเขาบ่ถอยหลังเข้าไปรถ <laughs> จะเดินหน้าซ้ำนี่อยู่ดี เดี๋ยวเราพี่เลย
โอ้ไปอีกไกลเติบแล้วครับ
ไปลูกพี่ไป พี่ต่อไปเจ้าวิกเตอร์ ห้องเลยล่ะห้องเลย ไป รอบนี้ดูขาเข้ากันหน่อยพี่น้องนะ เดี๋ยว <laughs> ทน ตัวแรงตัวแรงตัวแรงว่าเขารอกไปเลย ไปห้องห้องนี่ล่ะห้อง มามาลูกพี่มาโอ้ดากจะไปโดนอะไรมาเนี่ยลูกพี่ ไปถือมือยังมากคือยัง ลุกไปลายเถอะ เครื่องใหญ่นะ ตัวนี้จ็อกกี้เล็กด้วยเด้หมวกเนาะ ว่า เออ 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 เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในนะไล่เข้าเอารถเข้าหมดก่อน เอาลูกพี่มา ตัวนี้เจ้าอะตอมบ่ เสียงนิ่มแท้รถห้างเลย ห้างรถห้าง ไปไปไปมันกี่คันแล้วไม่ได้นับด้วยลูกพี่ จุด ยืดเออ โอ้ โอ้ ถ้าถ้าดินมันแห้งมันไม่เป็นไรนะพี่น้องนะ ดินมันเปียกเอามาลูกพี่มา เลยมาเลย เดี๋ยวผมต้องรถมาจอดตรงนี้นะ เดี๋ยวไล่รถเข้าข้างในหมดก่อนเด้อ ดูคันไหนจะเข้าป่าอ้อย ก็บอกเข้าป่าหรือป่ามันคันไหนจะเจียดลงป่ามัน อันนี้ก็หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆเหมือนกันเด้อ อันนี้จะน่าจะเป็นเครื่องเดิมนะ กระจังหน้ามิตซูมาจากไหนเหรอลูกพี่ ตัว เอฟ ซี นะ ไป ยังท่อลั่นลัด ได้ลั่นแน่เจ้า เดี๋ยวพาติดตามทีมงานนี้นะพี่น้องนะ เออทีมงานวัยรุ่น อ้วน นี่หัวหน้าเผ่าใช่ป่ะ หัวหน้าเผ่ามาแล้วหัวหน้าเผ่า แปดสาม แปดสามแปดสี่ เป็นล็อกกี้นะล็อกกี้ร้อยเจ็ดห้าใช่ป่ะ ไปหัวหน้าเผ่า ถ้าเป็นแบบนี้หนักหัวเข้าไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไป คันสุดท้ายหมดแล้ว เออ เออ อ่าต้องมีลีลานะการเข้า เออ เออ ไปดูพี่ไป ห้องห้องอีลาห้องอ่า ห้องห้องอีลาห้อง ข้างในหนักกว่านี้อีกนะลูกพี่แกว่า แต่ไม่รู้จะกล้ารถเปียบเข้าไปไหม เอา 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 ไม่ถึงไหนเลยลูกพี่เจ้าที่นี่นะ เอา เอาหัวหน้าเผ่าไปไม่ได้แล้ว เออ เออ ยกดับหน่อยลูกพี่เออโอ้ โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ทำไมไม่ไม่ไปแบบนั้นล่ะโอ้ มาดูขาออกกันนะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนเด้อติดตามกันคลิปหน้านะพี่น้องนะมันแน่เลยทีมงานนี้ บอโหดนะบอไม่โหดนะแต่ทางมันโหด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ